ทางรอดของเกษตรพึ่งตน เราใช้การทำเกษตรยั่งยืนด้วยหัวใจเกษตรอินทรีย์ เกษตรยั่งยืน เกษตรยั่งยืนเป็นระบบเกษตรที่รวมถึงวิถีชีวิต กระบวนการผลิต ระบบบริหารจัดการทั้งระบบ บนพื้นฐานเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และระบบนิเวศ เพื่อพัฒนาเกษตรกร ทั้งห่วงโซ่การผลิต รวมถึงผู้บริโภค ให้สามารถที่จะยืนอยู่ได้ด้วยการพึ่งพาตนเอง เกษตรยั่งยืนบนพื้นฐานของบันไดพอเพียงนะครับ เริ่มจากความมั่นคงนะครับ ก้าวไปสู่ความมั่งคั่งและยั่งยืนครับ เริ่มต้นจากความมั่นคงก่อนนะครับ การทำเกษตรยั่งยืนเนี่ยที่มีความหลากหลายของพืชพันธุ์ต่างๆที่เราปลูกไว้รวมถึงกิจกรรมทางการเกษตรนะครับ จะทำให้เรามีผลผลิตวงรอบวงรอบของผลผลิตที่มีความแตกต่างกันที่หลากหลายและสอดคล้องกับชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงมีอาหารนะครับ และก็ปัจจัยต่างๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยหลากหลายมากมาย เหลือพอเราก็นำไปแจกแลกหรือขายนะครับ ส่วนในเรื่องของความมั่งคั่งนะครับ การทำเกษตรยั่งยืนเนี่ยให้เราเลือกกิจกรรมทางการเกษตรนะครับ เพียงไม่กี่ชนิดเพื่อที่มาทำให้เรามีความถนัดนะครับ แล้วนำไปสู่รายได้ เนื่องจากว่ามันจำเป็นที่จะต้องมีการบริหารจัดการ เพราะฉะนั้นการทำการเกษตรให้เราเลือกและทำผลิตให้มากเพียงพอสำหรับการบริหารจัดการด้วย สุดท้ายจะนำไปสู่ความยั่งยืนนะครับ การทำเกษตรยั่งยืนทำแล้วต้องเหนื่อยน้อยลง เพราะว่าพื้นที่หรือสภาพแวดล้อมที่เราสร้างขึ้นมาทั้งหมดในแปลงเนี่ยจะทำให้มีความเกื้อกูลและสมดุลซึ่งกันและกันนะครับ สามารถที่ส่งต่อระบบนิเวศความสมดุลนี้ไปให้ลูกหลานต่อไปได้ในอนาคตรูปแบบของเกษตรยั่งยืนณปัจจุบันมีกำหนดไว้ดังนี้ เกษตรธรรมชาติเป็นเกษตรที่ไม่มีการใส่ปุ๋ย ไม่มีการไถพรวน ไม่มีการกำจัดวัชพืช และไม่มีการใช้สารเคมี วนเกษตรเป็นการทำเกษตรในพื้นที่ป่า หรือการทำระบบนิเวศแบบป่า มีกิจกรรมทางการเกษตรในพื้นที่ป่า เช่นการปลูกพืชแซม หรือการเก็บของป่า ไร่หมุนเวียนเป็นการถากถางพื้นที่เพื่อทำการเกษตร หมุนเวียนเป็นวงรอบให้เหมาะกับการฟื้นตัวของป่า ไร่นาสวนผสมเป็นการผสมผสานระหว่างการทำการเกษตรที่เป็นพืชไร่ การทำนา การทำสวนในพื้นที่เดียวกัน เกษตรผสมผสานเป็นการทำกิจกรรมทางการเกษตรสองชนิดขึ้นไป เป็นวงจรพึ่งพาและต่อเนื่องกัน เกษตรทฤษฎีใหม่ เป็นรูปแบบการเกษตรในการบริหารจัดการน้ำ การทำนา การทำเกษตร และที่อยู่อาศัยในอัตราส่วนที่เหมาะสมกับพื้นที่ เกษตรปาณีตเป็นการทำเกษตรที่มีการดูแลเอาใจใส่อย่างทั่วถึงในพื้นที่น้อย มีผลผลิตตามความต้องการ เกษตรอินทรีย์เป็นระบบเกษตรที่คำนึงถึงสุขภาพ ระบบนิเวศ การดูแลเอาใจใส่ และมีความเป็นธรรมเกษตรอินทรีย์เราไม่ได้ถือว่าเป็นรูปแบบ เรามองเกษตรอินทรีย์เป็นหลักการที่สามารถนำมาใช้ในการดูแลพื้นที่สวนของเราทั้งหมด เพราะนั้นเราจึงจัดการบริหารจัดการพื้นที่ด้วยหลักการของเกษตรอินทรีย์ ซึ่งประกอบไปด้วย การดูแลเอาใจใส่ สุขภาพ ระบบนิเวศ และความเป็นธรรม ด้านการดูแลเอาใจใส่ การบริหารจัดการเกษตรอินทรีย์ต้องดำเนินการอย่างระมัดระวังและมีความรับผิดชอบ เพื่อปกป้องสุขภาพและความเป็นอยู่ของผู้คนทั้งปัจจุบันและอนาคต รวมทั้งปกป้องสภาวะแวดล้อมโดยรวมด้วย ระมัดระวังอย่าให้เกิดความเสี่ยงต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม เทคโนโลยีใหม่ที่ยังสรุปไม่ได้จึงไม่นำมาใช้กับเกษตรอินทรีย์ ด้านสุขภาพ ครอบคลุมสุขภาพของทั้งดิน พืช สัตว์ มนุษย์และโลก ทั้งทางด้านกายภาพ ชีวภาพ และเคมี ผืนดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ ทำให้พืชแข็งแรง ทำให้สัตว์ และมนุษย์ที่บริโภคพืชนั้นเป็นอาหารแข็งแรงไปด้วย สุขภาพดีไม่ใช่แค่ไม่เป็นโรค แต่รวมไปถึงมีภูมิต้านทานและความสามารถในการฟื้นตัวเองจากการเสื่อมถอย เป้าหมายของการผลิตอาหารเพื่อผู้บริโภค มีการเน้นที่คุณภาพและคุณค่าทางโภชนาการ สภาวะองค์รวมของสิ่งมีชีวิต ชุมชน และระบบนิเวศมีความเชื่อมโยงถึงกัน ด้านระบบนิเวศ ตั้งอยู่บนฐานของระบบนิเวศวิทยาและวัฏจักรของธรรมชาติ ระบบนิเวศมีชีวิตเปลี่ยนแปลงตามวัฏจักร เกษตรอินทรีย์ต้องปรับเปลี่ยนการผลิตตามการเปลี่ยนแปลง ระบบนิเวศมีความแตกต่าง การจัดการเกษตรอินทรีย์จึงต้องสอดคล้องกับเงื่อนไขของท้องถิ่น ภูมินิเวศ วัฒนธรรมและความเหมาะสมของขนาดพื้นที่ ออกแบบพื้นที่ให้เกิดความสมดุลระหว่างเกษตรกับระบบนิเวศเกษตร ด้านความเป็นธรรม หมายถึงความเท่าเทียม ความเคารพ ความยุติธรรม ความสัมพันธ์ที่เป็นธรรมระหว่างเกษตรกร สิ่งมีชีวิตและสมาชิกต่างๆ เป็นธรรมกับผู้คนตลอดห่วงโซ่การผลิตทั้งเกษตรกร คนงาน ผู้แปรรูป ผู้จัดจำหน่าย ผู้ค้าและผู้บริโภค เป็นธรรมต่อสัตว์เลี้ยง จัดสภาพการเลี้ยงให้สอดคล้องกับลักษณะและความต้องการทางธรรมชาติของสัตว์ เป็นธรรมต่อธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม ที่ใช้ในการผลิต อนุรักษ์ให้ก่อคนรุ่นหลัง เป็นธรรมกับระบบการผลิต จำหน่ายและการค้า สำหรับสวนหม่อนไม้ สวนเกษตร นวัตกรรมพึ่งตน เรานำหลักการของเกษตรอินทรีย์มาปรับใช้บนพื้นฐานของเกษตรยั่งยืน โดยมีรูปแบบของสวนดังต่อไปนี้ เริ่มต้นด้วยสวนเกษตรผสมผสาน เราใช้แนวคิดของเกษตรผสมผสาน คือการมีกิจกรรมทางการเกษตรที่เกื้อกูลครบวงจรและต่อเนื่องกัน มีสามกิจกรรมหลักก็คือการทำเกษตร การทำปศุสัตว์ และการทำประมงในพื้นที่เดียวกัน สวนสมลมเป็นสวนพืชผสมผสานที่มีผลไม้เป็นตัวหลัก มีการจัดระบบการความต้องการของแสงของพืชที่แตกต่างกัน สวนไผ่ร่วมยางใช้แนวคิดของสวนยางยั่งยืน เป็นการปลูกพืชร่วมยางโดยใช้ไผ่หลากหลายสายพันธุ์ ปลูกร่วมกับสวนยางพารา ให้สวนยางมีพื้นที่อาหารและไม้ใช้สอย สวนยางสมลมใช้แนวคิดของสวนสมลมคือการปลูกพืชหลากหลาย โดยที่มีไม้ผลเป็นหลักร่วมกับการทำสวนยางพารา ป่ายางวนเกษตร ใช้แนวคิดของวนเกษตร สร้างป่าให้มีพื้นที่ของไม้ที่มีความแตกต่างกัน ไม้ชั้นสูง ไม้ชั้นกลาง ไม้ยืนต้น ไม้ผล พืชผัก พื้นถิ่น และสมุนไพร ปลูกร่วมกันในสวนยางพารา สวนผสมคือการปลูกพืชที่มีความหลากหลายของสายพันธุ์ต่างๆ โดยที่นำพืชต่างถิ่นและพืชในพื้นที่สร้างสวนในระบบนิเวศพืชให้อุดมสมบูรณ์ จากแนวคิดของการทำเกษตรที่เราเป็นเกษตรกรและมุ่งสู่เป็นผู้ประกอบการ ผลผลิตที่ได้เราจึงนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อจำหน่าย จึงสร้างพื้นที่ร้านค้าเกษตรอินทรีย์ ด้วยชื่อร้านปันกัน เป็นแหล่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างคนทำเกษตรอินทรีย์ และเป็นจุดจำหน่ายสินค้าทั้งในพื้นที่และระบบออนไลน์ เราสร้างสวนให้เหมาะสมกับบริบทพื้นที่ ด้วยความเคารพธรรมชาติ รักษาสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศ เพื่อตอบสนองความต้องการพื้นฐานของชีวิต นำไปสู่การพึ่งตนเอง บนฐานบันไดพอเพียงคือความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน